ตังกว่า
สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ที่งานย่าโมนะครับ
เลขเก้ากับไม่ติด
เป็นงานประจำปีนะครับของจังหวัดนครราชสีมานะครับ ตอนนี้อยู่ที่อำเภอครบุรีนะครับผม เดี๋ยววันนี้เราจะพาชมดูว่าในงานมีอะไรบ้างนะครับ ดูเลยครับ
แต่ไป20 3 ดอก 50
โซนนี้ก็จะเป็นโซนของเล่นเด็กนะครับ เป็นปกติอยู่แล้วที่งาน
120
ตามงานจะมีนะครับ
เราเป็น เลขเก้าค่ะไม่ติดตามมา
อันนี้ครับม้าหมุนนะครับ สมัยเด็กๆก็ส่วนมากก็คงเคยเล่นกันอยู่ครับ
ตังกว่าที่เป็นเก้าค่ะ หมายเลขเก้าค่ะไม่ติดตามมา3 ดอก 50 เอา3 ดอก 50แต่ไป20 9ค่ะไม่ติดติดตามอ่ะ ไม่บอกเลย ปากเลขเก้านะคะปลาไม่ติดเทียบตามใหม่นะคะตัวละ20 บาท เส้นดำ ตามตัวละ20ไม่ติดบอกนะ แต่ดูให้นะเส้นดำ
รีบทำไม
2 ดอก
นั่นแหละไม่ต้องรีบ
โอ้ยใจเย็นๆ ชุบ
นี่นะเด็กกับผู้หญิงนี่ดึงมืออย่างนี้
เพราะ
ได้หนึ่งตัวเลยครับ
ไม่ต้องแรงมาก
รุนแรงรุนแรง
เล่นไหมสักลูกไหม
จะลุกได้ไหมเนี่ย
เล่นเกมครับ
อันไหนเมื่อกี้
ดู
ลูกละ10 บาท
พี่นี่บอก
2 ลูก20 บาท2 ลูก 2 ตัว
ของพี่ตัดได้
สักลูกไหมครับ
นี่ยังนะ
ของตกไปเดียวครับเรื่องของรางวัล
เก้านะ เอาไป
ดูผมโยนให้ดูคุณน้อง โยนให้บอลโดนกระดานสีขาวแล้วบอลตกเข้าไปกล่องนี้ครับผมทำได้ลูกหนึ่งลูกคุณพี่จ้า ไม่โยนหน่อยนะจ๊ะ ลูกละ10 บาทผู้ชายตรงนี้ผู้หญิงก็อยู่ตรงนี้คุณพี่
เป็นตังใหญ่
อันนี้ก็เป็นยิงปืนนะครับ
ติดตามมา
เอาไว้ทดสอบฝีมือนะครับ
ดูตัวอย่างนะพี่นะ
รางวัลก็เป็นตุ๊กตาตัวเล็กนะครับ
ไอ้ใบเดียวเหมือนกัน
สะสมไว้แลกตัวใหญ่
รีบเที่ยวไปใกล้ๆพี่
เนี่ยครับตัวใหญ่ด้านบนนะครับ
ทำได้เลือกได้เลย
พี่โชว์ดูจะไปใกล้ๆพี่ก็ใส่เลยนะฐานครับผมนั่นแหละครับผม
แล้วแต่เราชอบ เลือกเลยตัวลูกละ10 บาทเอาคนละ
ลงหมดแบบนี้เลือกตุ๊กตาได้เลยเดี๋ยวเราบังคับสักครู่ครับ10 บาทครับพี่ครับนะครับหน่วยละ10 บาทเด้อครับเด้อนะเห็นได้ดิตัวบางง่ายเลยขอบคุณมากครับนะครับ ทานพี่ทาน ตึ้มเหลือใบเดียวอีกแล้วคนนี้ <laughs> เอ้ยล้มหมดเลย10 บาทจ้าพี่จ๋าอันนี้2ลูกเหมือนกัน ลูกละ10 บาทแบ่งกันไปวางฝั่งนู้นก็เล่นได้นะครับ10 บาทแจก10ตัวสุดท้ายแล้ว10ตัวสุดท้ายใครจะเป็นเจ้าของ อ้าวไปปักพี่ปักหัวเขาทำไมพี่โอ้ยเต็มพี่โอ้พี่สาว ซะงั้นเลยเมื่อกี้ พี่ไปกดเครื่องอะไรกันมาหรือเปล่า10 บาทนะ10 บาทนะครับผมนะ10 บาทจัดไปครับฝั่งนู้นก็เล่นได้นะพี่นะฝั่งนู้นนะครับไปเล่นได้10 บาทจัดไป ด้านล่างด้วย ผมตรงแล้วพี่ไม่เล่นแล้วโอ้ยถ้าพี่แหละไปเป่าไปโดนหัวเขาก็ เมื่อกี้10 บาทนะพี่นะ10 บาทนะครับนะทำได้เลือกไปเลย ยื่นแขนไปใหม่ดูตัวอย่างใหม่ ยื่นแขนเข้าไปยื่นเข้าไปดูใหม่นะครับหายใจเรื่อยๆย่อตัวลงแล้วปากระป๋องให้ตกจากกระดานนะลงมาแบบนี้เลือกตุ๊กตาได้เลยครับพี่นะครับ แจ้จ้า เอ้ย เหลืออีกสอง เอ้ยใบเดียวอีกแล้ววันนี้เอาละครับเอาละครับใกล้ๆชวนขอไปโอ้ยอยากไปหมดเลยนะ ดูใหม่พี่ใหม่ เอาเขียนลงมาแบบนี้เลือกตุ๊กตาได้10 บาทนะครับ ลูกละ10ลูกละตัวเอาสุดท้ายท้ายสุดกันแล้วนะครับนะสุดท้ายท้ายสุดแล้วกับ10ตัวสุดท้ายนะทำได้นี้มาเลย เอาลงมาเดี๋ยวนี้ทำได้เห็นไหมพี่เขายังอุ้ม เชื่อไหมไม่เชื่อดู เรื่องนั้นน่ะเสื้อมันดูหน้า
โอเคนะครับคลิปนี้จบขอจบแค่นี้นะครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
เรื่องทั่วเลยนะครับนะชีวิตเราเนี่ย นี่ผมลูกตอนนี้ไปออกมาหล่อมากเลย